สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้วันหยุดเนาะจ้ะ วันหยุดว่างจากการขายของก็เลย มา ชมต้นไม้มาบำรุงต้นไม้จักหน่อยนะคะ เพื่อนๆที่ทักมานะคะที่ทักมาว่า อยากได้ต้นไม้ ล่ะออมได้ว่าหลังสงกรานต์ออมสิมาแจ้งค่าขนส่งเนาะค่ะ แจ้งค่าขนส่งว่าจักบาทจักบาทเนาะค่ะ พอดีออมไปถามขนส่งแล้ว ขนส่ง เพิ่นว่าตามน้ำหนักเนาะค่ะที่แล้วก็ตามน้ำหนักแล้วก็ตาม ไซส์ขนาดที่อ้อมลองไปถามเบิ่งระหว่างกระถางต้นไม้นี่ก็ประมาณ4โล มันค่าขนส่งมันแพงอยู่เดะค่ะมันก็สิประมาณ300 250พู้นเดะค่ะเพราะว่า เป็นกระถางจั่งซี้แหมค่ะแล้วเพิ่นก็บ่รับประกันพร้อมเนาะค่ะว่า เราส่งเข้าไปแล้วเราส่งไปแล้วเนี่ย ต้นไม้เราพังเราอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ เขาเจ้าก็บ่รับประกันนำจั่งซี้นะค่ะถ้าผู้ใดว่ายังสนใจอยู่อยากได้อยู่จั่งซี้เนาะค่ะ ก็ทักมาใหม่เนาะค่ะเพราะว่า อ้อมก็บ่รู้ว่าย้านว่าค่าขนส่งแพงจั่งซี้เนาะค่ะเพราะว่าถ้าสิเอาเป็น หรือสิโหลกให้โหลกไปเป็น ต้นจั่งซี้ก็แจ้งเนาะค่ะแต่ว่า ซาใจก็อยากส่งเป็นกระถางไปพู้นล่ะค่ะมันจะงามไปฮอดก็ได้เชยชมโลดเนาะค่ะ บัดทีนี้เขาเจ้าว่าเขาเจ้ามันต้องสั่งตามน้ำหนักแหมค่ะประมาณ250ถึง300อ้อมคิดว่านะคะก็แล้วแต่ว่า จังหวัดใดจั่งซี้แหมค่ะ ก็เลยว่าโอ้ย้านว่าขนส่งย้านว่าค่าขนส่งแพงแต่ว่าผู้ใดเคยส่งต้นไม้ ก็บอกแหน่เด้อจ้าว่า บริษัทใดที่เขาเจ้าส่งเนาะค่ะอันนี้ไปถามแล้วค่ะเพิ่นว่า จะบ่รับ ผิดชอบความเสียหายอิหยังนะคะถ้าส่งไป แล้วก็รับส่งอยู่เนาะค่ะแต่ว่าบ่รับผิดชอบแต่ว่าทีนี้ถ้าผู้ใดรับได้เนาะค่ะ เพื่อไปถึง <laughs> รถแล่นผ่านหน้าบ้านเนาะจ๊ะเพื่อไปถึงมือจั่งซี้แหมค่ะย้าน มันอาจจะมี บุบบ้างหักบ้างนิดหน่อยจั่งซี้นะ ก็ถ้าผู้ใดรับได้ ก็จั่งว่ากันจั่งทักมาเนาะจ้ะ เพราะว่ามัน ก็ย้าน พี่น้องว่าให้เนาะโอ๊ยส่งอิหยังมาให้คือ เป็นแนวนี้เพิ่นว่า <laughs> คือบ่งามแท้เพิ่นว่าคือบ่รู้มือคือในรูปบ่แม่นเด้อค่ะเพราะว่าอ้อมก็ย้านเนาะก็เลยมาอธิบายให้ฟังถ้าผู้ใด ยังคิดว่าอยากได้อยู่จั่งซี้นะค่ะ ก็บ่เป็นหยังรับได้จั่งซี้ ก็โอเคเนาะค่ะ บัดทีนี้เราก็ต้องได้ไปสั่งเบิ่งเนาะค่ะไปสั่งเบิ่งถ้าเราสิเอาไปเป็นกระถางก็ได้ส่งแบบกระถางน่ะมันก็แพงเนาะค่ะ ส่งแบบกระถางเพราะว่าน้ำหนักนะคะน้ำหนักมันก็แพง มามื้อนี้ก็บ่ได้อันนั้นแล้วค่ะหยุดว่าง ว่างๆก็เลยมาอันนี้ต้นไม้นี่อันนี้ต้นนี้เนาะค่ะ ต้นนี้อันนี้มันเขาเอิ้นอิหยังอ่ะ ไม่รู้เขาเรียกอะไร สวยสวยเนาะค่ะ ก็เลยว่าสิมาบำรุงเพิ่นแหน่จักหน่อยตัดกิ่งก้านนะคะกิ่งก้านที่บ่อันนั้นออกว่าอู้เพิ่นดูเพิ่นแตกหน่อตัวจ้านี่ต้นนี้ ถ้าผู้ใดสนใจก็จั่งว่ากันเนาะจ้ะโอ้ยอำลา อยากส่งให้อยู่เด้อค่ะบ่แม่นว่าบ่อยากส่งให้แต่ว่าย้านมันไปฮอดแล้วเพิ่น อันนี้แหมค่ะป๊าดต้นนี้แหม นี่ งามแล้วค่ะโอ้ยเบิ่งใบเพิ่น ใบเพิ่นเนาะค่ะ มื้อนี้ได้อยู่บ้านได้อยู่บ้าน ได้อยู่บ้านอยู่ช่องเพราะว่าหลังสงกรานต์พักจากอันงาน ประจำแล้วนะคะงานอดิเรกก็ มาชมต้นไม้นี่ล่ะค่ะ มาชมต้นไม้ มาดูแลต้นไม้เนาะค่ะอันนี้เซ็ตให้เพิ่นซื่อๆเนาะจ้ะเพราะว่า เซ็ตใบออกก่อนมันจะขี้ฝุ่นแหมมีแต่แบบ เวลาเรารดน้ำนะคะ เวลาเราเอาใส่ผ้านิ่มๆนะจ้ะเวลาเรารดน้ำมันนั่น กระเด็นไหมคะ ถ้าเราเช็ดออกเพิ่นก็สิงาม อุ้ยพุ่นน่ะ เย็นมีแห้งบ่ <laughs> พี่น้องแหน่มีใบมีแต่แบบงามๆอันนี้ใส่ผ้านิ่มๆนะจ๊ะเราเช็ดใบอันออก นี่ค่ะ เป็นกอเป็นกออยู่อันนี้ต้นนี้สงสัยสิได้แงะออกปลูกแล้วล่ะจ้ะนี่ เนี่ยจะได้แงะออกปลูกแล้วเพราะว่ามันหลายมันแบบมันหลายซะเหลือเกินนะคะ มันขึ้นมาแบบอันนี้เลย แม่ใบนี้ยังสวยนะจ๊ะ ใบนี้ก็สวย มัน4-5ต้นแล้วนี่มันสิได้มันหนาแล้วไหมคะมันขึ้นแบบหนาแล้วไหม ก็สิได้แงะออกปลูกก่อนจ้ะ แงะออกปลูก จังว่างบ้างก็บ่ว่างดอกจ้ะเพราะว่าอัน วันว่างไม่ว่างเลยเนี่ยเสร็จแล้วก็สิได้ไปเอาน้ำให้งัวให้ควายเด้ค่ะนี่ บ่ได้ว่างเลยเด้ ให้ต้นไม้เสร็จแล้วก็อู้ยป๊าดเบิ่งหน่อเขาเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งหน่อเขา แม่ นี่แหมค่ะ นี่แหมกำลังแบบแทงแบบนี่ นี่ค่ะแทงยอดขึ้นมา เบิ่งนะคะโอ้ย เบิ่งแหม แทงยอดขึ้นมาเบิ่งแหน่ค่ะ ยอดดีไหมอันนี้แม่นี่ค่ะ เบิ่งแหน่ดินี่ยอดไหม น้องเห็นบ่ <laughs> อู้ยเบิ่งค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเห็นบ่กำลังแทงออกมาเบิ่งแหน่ กำลังขี้กำลังมื่นออกมาป๊าดเบิ่งแหน่ค่ะ เบิ่งซอยแหน่เบิ่งซอยแหน่พู้นน่ะ กำลังมื่นออกมาเนาะค่ะเบิ่งแหน่มื่นออกจากอันนี้เนาะค่ะ ออกมาบัดใดก็แดงบัดนั้นเนาะโอ้ยเบิ่งแหน่งามคักอีหลีเนาะค่ะ หลายเพิ่นกำลังปรุงยอดปรุงหน่อหลายยอดหลายหน่ออยู่เด้อค่ะเพิ่น ขี้ออกมาบัดใดก็แดงจึ้งครึ่งอยู่จะเป็นงามคักค่ะพู้นน่ะ ปรุงยอดปรุงหน่อออกมางามคัก นี่ก็ข้างหนึ่งนี่ก็ข้างหนึ่งนี่อันนี้ยอดน้อยๆกำลังแทงออกเนาะค่ะคุณ มาเบิ่งดินเนาะค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวจะให้เบิ่งดินเนาะค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ดิน เดี๋ยวให้เบิ่งอึ๊บ เห็นบ่คะ นี่ลักษณะดินจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่อันนี้สิเอานี่มาให้เบิ่ง อันนี้ซ่อม <laughs> นั่งกันเนาะ อันนี้ซ่อมนะคะเอามาพรวนดินให้เพิ่นเนาะค่ะป๊าดเบิ่งพี่น้อง เนี่ย อันนี้แงะออกไปแล้วเด้อค่ะแงะเอาไปปลูกยังแทงหน่อขึ้นมาอีกไหมคะ เบิ่งแงะขนาดแงะเอาไปปลูกแล้วเบิ่งเด้อค่ะดิน นี่ค่ะดิน ดินเพิ่นสิเป็นลักษณะแบบนี้เลยเด้อ นี่ค่ะ ใช้ส้อมบ้านเรานี่ล่ะค่ะอันใดมันแข็งๆแหน่ก็อันนี้ พอเวลาเรารดน้ำเนาะค่ะอู้เบิ่งแหน่หน่อแทงขึ้นแทงขึ้น เฮ็ดแรงบ่ได้เด้อจ้ะเพราะว่ามันสิไปแทงรากมัน นี่ ทำแรงไม่ได้นะคะ เดี๋ยวจะไปแทงรากมันโอ้ขี้ดินงามงามงามเราก็เอาขี้งัวใส่นะคะขี้งัวจะใส่หลายเด้อจ้ะ ใส่หลายหลายนี่ตายเด้ มันเค็มเนาะ ใส่หลายหลายมันก็เค็มตาย ใบใดบ่งามเราก็ตัดออกเนาะจ้ะ ใบใดบ่งามเราก็ตัดออกแต่งกิ่งออก ให้มันเกิดหน่อขึ้นมา นี่ป๊าดขี้ดินมันก็งามอีหลีเดะเนาะ นี่เนาะจ้ะ เบิ่งสิให้เบิ่งดินเนาะจ้ะ เบิ่งดิน ดินเขาก็งามคักอีหลีเด้อค่ะ ดินแบบดำอุดมสมบูรณ์เลยเดะ ก็สิอุดมสมบูรณ์ก็ใส่ขี้งัวเนาะค่ะใส่ขี้งัวบ่ได้ใส่หลายเด้อ ใส่น้อยๆโรยหน้าน้อยๆเนาะค่ะใส่ขี้งัว อ้อมบ่ได้ออกมาเฮ็ดคลิปอันโดนแล้วเดะเพราะว่าคาแต่ไปขายของเนาะจ้ะ คาแต่ไปขายของมื้อนี้ก็เลยออกมานั่นเบิ่ง อันใดบ่งามก็เฮ็ดอันนี้เอาเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ค่ะสวย ผู้ใดก็มักต้นไม้เนาะจ้ะเบิ่งแล้วมันก็ดูอันนี้สายตาดี เดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยว เดี๋ยวมื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง มื้อหน้าเดี๋ยวสิ เอามานำเสนอให้ใหม่แต่ละต้นแต่ละต้นให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะ วันนี้ สิมานำเสนอแต่ละต้นละต้นให้เบิ่งใหม่เนาะค่ะ มื้อนี้อ้อมก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ